อ่านะครับนักศึกษานะฮะชั่วโมงนี้เราจะมาซ่อมนะครับตอนนี้อันนี้เป็น อ่าเป็นเป็น supply นะครับอ่า supply ของวิทยุรับส่งนะครับอ่า supply อ่านี่ก็คือไฟมันไม่เข้านะครับเสียบปลั๊กละไฟมันไม่มาเนี่ย อ่าเราเช็ค supply ก่อนเลยนี่จะเป็นนะฮะตัว อ่าวิทยุนะครับ วิทยุรับส่งนะครับตัวนี้นะฮะ อ่านี่ก็คือของอ่าของหน่วยงานราชการเข้ามาให้ซ่อมนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะซ่อมให้เข้าไป อ่าตอนนี้ไม่รู้ว่าอ่าตัวนี้ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยยังไม่ได้ลองเลยนะครับตัวนี้นะ อ่ะนะครับตอนนี้นะครับได้ทำความสะอาดแล้วนะครับเป่าฝุ่นอะไรแล้ว อ่าเรามาดูนะครับโครงสร้างภายในของเขานะครับอ่า อันนี้เรามาดูนะอันนี้จะใช้หม้อแปลงนะหม้อแปลงโทรอย อ่านี่จะเป็นชุด regulate นะครับเป็นชุด regulator อยู่นะฮะอ่า เป่าฝุ่นออกมาแล้วนะครับอ่าจะมี C อยู่นะครับ C filter อยู่นะฮะอันนี้ก็คือคงจะเสียเยอะเลย อ่าเรามาดูนะครับมาซูมดูนี่ อ่า C มันเสื่อมคุณภาพหมดคุณภาพไปแล้วเนี่ยดูขาเนี่ยแต่ละอันเนี่ยฮะหลุดเลยเนี่ย นะครับเนี่ย อันเนี้ยหลุดหมดเลยเนี่ยนะหนึ่งสอง เดี๋ยวนี้นับตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวนะครับเนี่ยหลุดไปเลยเนี่ย ขาเสื่อมเนี่ยนี่ก็หลุดไปเลยนะฮะเนี่ยทำไมเลย อ่าเนี่ย C เสื่อมคุณภาพนะ อาจจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะนี่ก็อะไรฮะหลุดไปเลยเนี่ย อ่าแล้วก็แผงวงจรช็อตด้วยนะครับนะ ดูนะครับแผงวงจรช็อตด้วยเนี่ย อ่า อ่านี่ก็คือเดี๋ยวจะต้องเช็คดูอีกทีนะครับอ่านี่จะไดโอดบิด อ่าไดโอดบิดเสียหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะอันนี้จะเป็นพวกอ่าจะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับอ่า ใช้ถูก regulate นะครับเนี่ยนะฮะต้องเช็คหมดเลย ไปมาเช็คหมดเลยนะครับนะ สองฝั่งนะครับนะมีสองตัว นี่สองตัว อ่านี่นะฮะ อ่าต้องมาเช็คดูนะฮะ อ่าพอได้นะมันจะกระแสจะสูงนะครับตัวนี้นะครับอ่าเวลาจ่ายวิทยุรับส่งเนี่ยกระแสสูง อันนี้ก็ต้องไล่เปลี่ยนหมดเลยเนี่ย พอดีของหลวงก็ไม่เป็นไรนะครับนะของหลวงได้ซ่อมให้ฟรี อ่านี่นะ เดี๋ยวจะมาเช็คดูนะฮะนี่นะ อ่าเดี๋ยวจะมีสีตัวนี้อีกตัวนึงเนี่ยอยู่ในนี้อีกตัวนึงเนี่ย อ่านี่ต้องค่อยๆไล่มาเช็คดูอีกทีหนึ่ง อ่านี่นะฮะ อ่าวงจรช็อตด้วยนะแผงช็อตไม่รู้ว่าไปโดนอะไร อาจจะใส่ไฟกลับขั้วหรืออะไรกระแสมันเกินโหลดมันเกินก็ได้ อ่านี่นะ อ่าเดี๋ยวเรามาถอดอุปกรณ์ดูนะฮะ อ่านะครับได้ถอดน็อตออกมาบ้างแล้วนะครับนะนี่ C ชุดนี้ที่มันแล้วฮะช็อตอยู่นะครับเนี่ยนะ นี่จะเป็นชุดเหมือนชุด protect นะครับอันนี้ก็คือนะอ่า อ่ามันเป็นรีเลย์นะครับนะรีเลย์ เป็นตัดต่อไฟกระแสสลับนะครับนะนี่นะฮะ ไฟกระแสสลับเข้ามาเลยไฟ เอ ซี เข้ามานะผ่านรีเลย์ ผ่านรีเลย์ปุ๊บมาเข้าฟิวส์ก่อนที่จะเข้ามาแปลงเทอร์ลอย นะฮะ เราจะเข้าหม้อแปลงเทอร์ลอย อ่านี่เข้าหม้อแปลงเทอร์ลอย อ่าต้องไล่เช็คดูนะฮะอันนี้เราปลดมาแล้วนะครับนะคงช็อตหลังอย่างแรงเลยล่ะ อ่านี่นะฮะนะเราเช็คทีละส่วนละส่วนนะครับ อ่าไฟนะเราเช็คหม้อแปลงเทอร์ลอยด้วยนะครับเดี๋ยวเช็คหม้อแปลงเทอร์ลอย ที่การเช็คหม้อแปลงวัดหม้อแปลงครูก็สอนไปแล้วนะครับหม้อแปลงพวกหม้อแปลงไฟแบตพวกนี้หม้อแปลงไฟ ดี ซี เอ ซี เป็น ดี ซี เงี้ยแต่ไปดู YouTube เก่าๆก็แล้วกัน อ่าเดี๋ยวค่อยๆเช็คทีละส่วนนะครับ อ่านี่แกะมาเป็นรีเลย์นะฮะเดี๋ยวเราเช็คตรงนี้ก่อนนะครับไปต่อปิ้นก่อนปิ้นนะครับนะต่อสาย ต่อสายไฟนะฮะ น่าจะช็อตด้วยเนี่ย อ่าเพราะ C มันบวมหมดเลยเนี่ยนะมันช็อตย้อนกลับมานะไฟมันย้อนกลับ นะครับนักศึกษานะฮะตอนนี้เราได้แกะนะครับนะแกะเครื่องมาแล้วนะฮะอ่า เราจะมาเช็คอุปกรณ์ตัวไหนที่มันเสียนะครับนะตอนนี้ในวัดคร่าวๆมันก็เสียเยอะเลย อย่างตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับเนี่ยอ่า เสื่อมไปแล้วนะครับนะก็ต้องเปลี่ยนนะครับบวมมันระเบิดไปเนี่ย อ่า อ่าหกตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย อ่าและอีกอันนึงจะมีไดโอดที่ไม่เสียนะครับไดโอดนะฮะไดโอด rectify นี่ไม่เสีย เราก็จะมีนะไทเตอร์นะใช้เบอร์นะครับ ที ไอ พี สามศูนย์ห้าห้านะครับสี่ตัวนะครับเป็นตัว อ่าเป็นตัว เป็นตัวขับกระแสนะครับอ่า ขับกระแสแล้วก็แล้วเป็นตัว regulate ไฟด้วยนะครับตอนนี้นะเราก็จะมาวัดนะครับนะวิธีการวัดทรานซิสเตอร์ในวงจรครูก็สอนแล้วนะครับนะวิธีการวัดแบบไหนนะครับไปดู YouTube เก่าๆก็แล้วกันนะฮะนี่คุณตั้งมิเตอร์ R คูณหนึ่งโอห์มก็แล้วกันนะตั้ง R คูณหนึ่งโอห์มเนี่ยเสร็จลงไป เข็มไม่ถึงไม่เป็นไรเราก็วัดนะครับนะขาตำแหน่งขาทรานซิสเตอร์ครูบอกไว้แล้วนะครับนะถ้ามองตรงนี้นะครับขานี่คือขา B C E นะครับ B C E นี่ก็เหมือนกัน B C E ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็น พี หรือ เอ็น พี เอ็น นี่เราก็ใช้มิเตอร์วัดนะครับอ่าเรามาวัดหาขาดูที่สลับไปเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ วัดอ่าสลับไปเลยฟึบแล้วก็วัด ซี อี เลยนะครับนะวัด ซี อี เลยฟึบ อ่านี่ ซี อี เลยนะฮะนะ ขึ้นอ่าเกือบเต็มสเกลเลยนะครับเนี่ยขึ้น ขึ้น อ่าแล้วคือถ้ามันช็อตนะวัดขึ้นเลยทั้งหมดเลย ซี อี เนี่ยนะครับนะไปดู YouTube เก่าๆก็แล้วกัน เราจะวัดอย่างนี้ก็ได้นะครับขึ้นหมดเลยเนี่ย อ่าอ่าเนี่ยขึ้นหมดเลยเนี่ยอ่านี่คือเสียตัวนี้เสีย แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องแกะออกมาก่อนนะครับนะแกะมาวัดนอกวงจรก่อนอีกทีนึงนะครับเนี่ย เสียหมดเลยเนี่ย อ่าเนี่ยนะฮะ อ่าเนี่ยเสียหมดเลย นะวัดขึ้นหมดเลยเนี่ยอ่าไม่มีค่าคำทานเลยอ่าตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี้นะเราจะวัดให้ดูเลยนะครับนี่ก็คือฝั่งนี้ก็คือ บี ซี อี นะฮะ อ่า ซี อี เนี่ยขึ้นเลย นะเนี่ย นะนี่เสียนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ ตัวเก็บประจุ อ่าหกตัวทรานซิสเตอร์อีก ขึ้นหมดเลยสี่ตัวนะครับ นี่นะครับนี่หมดเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้ นะครับตัวเก็บประจุนะแล้วเช็ค เช็คอีกนะครับ ส่วนรีเลย์ตัวนี้นะครับรีเลย์ตัวนี้เราก็ทำไปแล้วนะครับรีเลย์ถ้ากูก็ได้นะฮะ ขี่ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับที่ว่าปินมันขาดเลยนะครับ อ่าใช้แล้วฮะสายนะฮะ จำจำเอานะครับนี่นะฮะ นี่นะ อ่าเสียไปตัวหนึ่งเนี่ยเสียไปตัวหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้ไม่เสียนะครับนี่เป็นเนี่ยทีแรกบอกทรานซิสเตอร์นะครับไม่ใช่เป็น เอส ซี อาร์ เนาะ เป็น เอส ซี อาร์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดูนะครับ อ่ะนักศึกษานะครับตอนนี้นะฮะ นะครูได้นะครับเปลี่ยนนะครับนะ อุปกรณ์ที่เปลี่ยนก็คือละตัวเก็บประจุนะครับ หกตัวทั้งหมดเลย อ่า อ่าตัวเก็บประจุทั้งหมดหกตัวนะครับเนี่ยนะฮะสาม อ่าสี่พันเจ็ด นี่สี่พันเจ็ดสามสิบห้าโวลต์นะครับนะที่มันเสียนะครับอ่าบางตัวมันก็อยู่นะครับนะบางตัวมันก็อยู่ด้านล่างนะครับอ่าบางตัวมันอยู่ด้านล่างอ่ะอยู่ด้านล่างปุ๊บแผ่นปริ้นมันนะครับมันไม่สวย อ่าแผ่นปริ้นมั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 นเอียงนะฮะอ่าก็จับมาอยู่ด้านบนเลยดีกว่า นะครับอ่าแล้วก็ทรานซิสเตอร์สี่ตัวนะครับเนี่ยนะฮะทรานซิสเตอร์สี่ตัว อ่า ที ไอ พี สามศูนย์ห้าห้านะครับ ในตรงนี้จะเป็น แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ดเป็นตัวแล้วฮะเป็นตัว regulate ไฟให้ได้หรือให้ได้ประมาณ สามจุดสิบสามจุดแปด โวลต์นะครับนะ regulate ไฟ อ่านี่ก็ได้ต่อเรียบร้อยแล้วนะอ่าเดี๋ยวนี้เป็นในในเป็นนี่มันก็จะมีละในเป็นนี่ก็จะมีละตัวต้านทานอีกนะครับนะตัวต้านทานอีก อ่าคือมันเป็นต่อไปสองด้านนะครับอีกด้านหนึ่งก็ตัวต้านทาน อ่าต้านทานกระเบื้องนี่เราก็จะมาวัดไฟให้ดูนะครับวัดไฟให้ดูว่า อ่าวัดวัดค่าความทานดูว่านะขณะที่นะเราเรายังไม่เปลี่ยนนะครูวัดให้ดูแล้วใช่ไหม อ่ายังไม่เปลี่ยนเราวัดให้ดูแล้วว่านะครับนะอาการเสียของทรานซิสเตอร์เป็นแบบไหนนะครับในวัดวงจร อันนี้ครูเปลี่ยนแล้วนะครับมาวัดในวงจรนะครับอันนี้ก็คือแล้วขา B B C E ใช่ไหมครับ B C E นะครับอ่าให้ ใน YouTube เก่าๆครูบอกให้วัด ซี อี เลยนะครับนะก็คือเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ ซี อี นี่เลย อ่าปุ๊บนะเข็มขึ้นครั้งนึงไม่ขึ้นครั้งนึงนะครับ อ่าทีแรกมันเสียน่ะนะเข็มขึ้นหมดเลยนะครับปุ๊บเห็นไหม สลับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม นะครับเนี่ยทุกตัวเลย อ่าคือมีค่าความทานอยู่ อ่านี่นะฮะเนี่ย อ่าขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างอ่ะปล่อยมันนะครับเนี่ยนะฮะ YouTube เก่าๆไปดูนะครับอ่านี่ เอ็น พี เอ็น นะ ซี อี นี่ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ B ซี อี ตัวนี้ อ่าตัวที่มันเสียแล้วช็อตช็อตหมดเลยนะครับนะ นี่ อ่านี่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่แล้วครับอ่า ใส่ อ่าใส่จำสายนะครับแล้วก็ใส่ไฟแล้วลองดูนะครับนะลองดู อ่า อะไรเก่าที่เสียก็คือนี่นะครับที่เปลี่ยนไปนะครับที่เปลี่ยนไปก็นี่ อ่า สีพวกนี้นะครับนะระเบิดเลยเนี่ย เนี่ย อ่าหกตัว อ่า เนี่ยนะฮะอ่าทรานซิสเตอร์อีกสี่ตัว อ่าวัดตะเข็บขึ้นหมดเลยนะครับวิธีวัดทรานซิสเตอร์ไปหาดู YouTube เก่าๆก็แล้วกัน อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับนะลองใส่ไฟดู อ่านะครับอ่า เรามาดูนะครับอ่าตอนนี้นะฮะโครงสร้างมันนะภายในเนี่ย หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับโอ้ที่เปลี่ยนไปแล้ว นะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์เปลี่ยน C อ่าแล้วก็ pin ที่มันขาดก็ จับต่อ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  อ่านี่เป็นบอร์ดรีเลย์ อ่าบอร์ดรีเลย์มันติดกาวไว้นะครับเราก็ใช้เข็มขัดรัดสายรัด อ่านี่ อ่านี่ก็เป็นของทางราชการนะฮะอ่าเดี๋ยวก็นะก็คงจะซ่อมให้ก็คือถ้าอะไรก็ให้ทำให้ทางหน่วยงานต้นสังกัดของเจ้าของเครื่องอ่าเขาทำหนังสือมาแล้วก็เราก็ ซ่อมให้ฟรีไปนะอันไหนอะไรที่เรามีแล้วก็จัดหาให้ อ่านี่เป็นของราชการก็ซ่อมให้อยู่แล้วนะครับนะจะมาให้ซ่อมก็ซ่อมให้ อันไหนที่เรามีอะไรก็ซ่อมให้ไปเลยนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อ่าตอนนี้เราก็จะมาเปิดดูนะครับนะเราจะมาเปิดดู อ่าเรามาเปิดสวิตช์ดูเสร็จปุ๊บนะเรามาดูปุ๊บนะฮะ ปุ๊บนี่นะครับ อ่า นี้กระแสยังไม่ได้อ่ายังไม่ขึ้นเพราะเรายังไม่ได้ต่อโหลดนะครับนะตอนนี้นะไม่ได้ต่อโหลด สามารถปรับได้นะครับปรับไฟได้ อ่าปรับได้นะครับ นี่ก็เลือกจะเลือกเท่าไหร่ สามจุดแปด หรือ สิบห้า โวลต์นะครับ อ่าเราปรับได้ อ่าส่วนมิเตอร์นะครับเรามาดูนะคุณจะใช้มิเตอร์ปรับ อ่า ปรับได้นะครับมิเตอร์วัดแล้วก็ปรับได้นะแต่นี่คือแล้ว มันก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วนะเพราะว่ามิเตอร์นะมันมี วี ยู บอกอยู่นะครับ มิเตอร์นะครับวัดนะครับปรับ แรงดัน ว่ามี วี ยู บอกอยู่แล้วนะครับปรับ นี่ protect ก็จะทำงานก็ต่อเมื่อแล้วโหลดมันเกินหรือมันช็อตมันก็จะตัดออกมาทำงานนะแต่สภาวะปกตินี้ยังไม่ทำงาน นะครับนี่นะฮะ อ่านี่ก็คือแล้วเอาไปใช้กับนะฮะ วิทยุรับส่ง อ่านี่ อันนี้ก็คือคงจะนะฮะเครื่องนี้ก็คงจะเสร็จแล้วนะครับอ่า เปลี่ยนอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปก็นี่ อ่า อ่าตอนนี้คุณจะปิดเครื่องนะครับนะจะปิดจะปิดสวิตช์แล้วนะครับนะสังเกตนะครับนะตัวกับประจุมันเยอะนะฮะนะ C ฟิลเตอร์มันเยอะมันก็ต้องค่อยๆคลายประจุ นะสังเกตดูนะครับนะ แอล อี ดี ก็จะดับ นะก็ตอนนานก็จะดับมากนะครับบางทีแล้ว นะเราปิดสวิตช์ปุ๊บนะเพื่อเผื่อเราอะไม่ระมัดระวังนะเอาสายไป ต่อถึงการช็อตเอ่อไปต่อ นะ ช็อตถึงกันอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะละนะมันก็จะเสียได้เสียหายได้ง่ายนะครับอ่าเดี๋ยวคุณจะไปสวิตช์นะครับดูการคลายประจุของตัวเก็บประจุนะครับนะมันก็ค่อยๆลดลงไป อ่านะฮะค่อยๆลดลงไปนะครับตอนนี้มันยังมีไฟอยู่นะครับนะ อ่าค่อยๆลด นะนี่นะครับดูแกมิเตอร์นะครับนะค่อยๆลด นี่นะฮะบางคน นะถอดปลั๊กเสียบไอ้ปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บนะไม่ทันระมัดระวังนะฮะ รีบจับหรือรีบทำงานปุ๊บนะมันจะมีไฟค้างอยู่มันอาจจะทำให้ชำรุดเสียหายได้นะครับ อ่าแต่ก็ค่อยลดลงมา อ่าเพราะว่าค่าความจุมันค่อนข้างจะสูงนะครับต่อขนานกันนะฮะ สี่พันเจ็ดร้อย ต่อขนานกันหกตัว นะครับตอนนี้นักศึกษานะครับ ก่อนที่จะประกอบหรือทำงานนะครับเราต้องเช็คอีกนะครับว่าตอนนี้นะซ่อมไปเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บนะฮะนะมีไฟออกมาแล้ว นะมันมีพบปัญหาอีกก็คืออีกปัญหาหนึ่งก็คือในระบบระบายความร้อนนะครับ อ่าพัดลมจะใส่เครื่องเนี่ยเพื่อจะดูดแล้วครับดูดความร้อนเนี่ย อ่าดูดความร้อนออกไปข้างนอกนะครับนะปรากฏว่านะครับนะ เช็คดูอีกทีหนึ่งนะเช็คดูว่ามีปัญหาอีกปัญหานึงก็คือละพัดลมนี่นะครับมามันฝืดมันไม่ทำงานเนี่ย อ่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็คืออาจจะเป็นระบบระบายความร้อนนะครับพัดลมมันเสียอยู่นะมันไม่หมุนนะครับพัดลมมันเสีย มันก็ทำให้เนี่ยความร้อนนี่สูง อ่าก็จะทำให้วงจรเนี่ยช็อตนะครับพังระเบิดอย่างเงี้ยนะเมื่อกี้นะครับ อ่านี่อาจจะเป็นสาเหตุนะครับสาเหตุหลักเลยอาจจะเป็นสาเหตุหลักเพราะว่าระบบระบายความร้อนเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะพัดลมมันไม่หมุนมันฝืดเงี้ย อ่าต้องทำการเปลี่ยนอ่า ทำการเปลี่ยนนะเราต้องมาเช็คดูก่อนนะครับนะมาเช็คดูก่อนนะว่ามันฝืดอาจจะเป็นพวกอะไรฮะ อ่าฝืดอาจจะเป็นอะไรฮะสนิมอะไรเข้าไปก่อนในนี้นะครับอ่า มีสองสาเหตุนะครับนะคือระบบระบายความร้อนแล้วก็ตัวนี้นะฮะอาจจะเสียวงจรอาจจะช็อตหรือต่อไฟตรงนี้นะครับมันช็อต ทีนี้เรามาแก้ตัวอีกจุดนิดนึงนะครับพัดลมอีกจุดตัวนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวจะแกะดูนะครับ นะครับนักศึกษานะฮะตอนนี้นะ ได้แกะนะครับตอนนี้มันติดเป็นสติ๊กเกอร์อย่างนี้นะครับติดติดกันนะฮะกันฝุ่นกัน กันไอ้ ติดกันฝุ่นอย่างนี้นะครับก็สรุปแล้วนะครับมันนะฮะคล่องแล้วตอนนี้ อ่ามันฝืดนะครับมันเป็นสนิมนะมันฝืดใช้งานไปนานๆอ่ามันร้อนมันฝืด เป็นสนิมนะครับบูนเป็นสนิมก็นะครับแล้วก็แกะหนึ่งมานะฮะนะ แล้วก็สเปรย์ฉีดนะตอนนี้คุณฉีดทำความสะอาดไปแล้วนะครับฉีดเข้าไปนี้ อ่า โซนิกนะครับใช้โซนิกก็ได้นะครับนะสเปรย์หล่อลื่น ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รอให้มันละนะสักพักหนึ่งนะครับก็คือนะฮะหรือบางคนก็ละแกะบูทออกมาเลยนะครับนะแกะมันจะมีนะฮะตัวล็อกอยู่นะครับแกะออกมาล้างทั้งบูทเลย อ่าแต่นี้ก็คือนะฮะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะฮะแล้วก็เปิดนะครับเปิด เครื่องเลยนะครับนะให้มันทำงาน อ่าตอนนี้ก็คือนะพัดลมก็จะหมุนแล้วนะครับหมุนคล่องละ อ่าตอนนี้เวลาปิดเนี่ยบางคนนะฮะสับเพร่าไม่ปิดอย่างเงี้ยนะครับเปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับเปิดไว้ฝุ่นก็เข้าอีก จะปิดต้องปิดอีกทีนะครับตอนนี้ปิดเนี่ยกาวตัวนี้นะมันเสียมันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย กาวมันเสื่อมแล้ว อ่าเราก็ใช้หานะหาตัดแล็กซีนนะครับนะแล็กซีนนะครับอย่างนี้เนี่ย กาวแล็กซีนตัดออกมาแล้วครับแล้วก็ปิด อ่าก่อนปิดนะครับปิดรูฝุ่นนะฮะก่อนจะปิดแล้วต้องทำความสะอาดก่อนนะครับทำความสะอาดตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อจะให้กาวมันติด เช็ดทำความสะอาดนะครับขอบๆนี้ก่อนนะครับ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็เอากาวติดนะครับกาวเสียงติด ตอนนี้นะครับติดนะทำความสะอาดนะเสร็จปุ๊บนะฮะกาวลูกสีติดนะฮะก็ ไปติดตั้งนะฮะใช้ได้แล้ว
ไม่ได้เล่นเลย เอาติดอย่างเดียวไม่กลัว
นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวประกอบนะครับ
เข้าทำ